สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแอนนั้นคือซื้อมาจากร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่สาขาวังบัวนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับ และอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สอง นะครับ วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์หนึ่งคันครับผมเป็น KUBOTA แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้นะครับผม วันนี้มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้านะครับ สวยๆครับรถสภาพแห้งๆครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ ไม่หอนไม่เคครับ นี่เป็นยางเดิมโอตานิอยู่เลยนะครับผม ทั้งสี่เส้นครับ ตัวนี้ให้ผานใหม่ไปด้วยนะครับผม ผานใหม่ ผานหกใหม่นะครับผม อานาซ่านะครับ ผานหลังยังสีสันเดิมเลยนะครับผม คุณลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหา KUBOTA แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผมรถคันนี้จดทะเบียนปีหกสามนะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผม สนใจในรถคันนี้ก็ติดต่อเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้นะครับรถคันนี้มาในราคา สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้นะครับอ่ะช่างขับเลยครับ เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับผม ระบบไฮดรอลิกดีครับ เครื่องยนต์ดีเกียร์ดีครับผมไม่หอนไม่เคก เดินเงียบๆครับ อ่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหา KUBOTA แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผมย้ำอีกครั้งครับรถคันนี้มาในราคา สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ ถ้ายังไงก็ ถ้าสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้ครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์ channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับขอขอบคุณครับ